มาทำไม มาส่งเต้าหู้เหรอ
ก็เปล่ามาแข่งกับ จี ที อาร์
เฮ้ย อย่ามาอำนะแกเข้าโค้งไม่เป็นด้วยซ้ำหาที่ตายเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกฉันขับส่งเต้าหู้ที่นี่มาห้าปีแล้ว
ๆฉันรู้แต่ว่าแกเพิ่งจะได้ใบขับขี่นะเว้ย
ฉันชนะเขามาครั้งหนึ่งแล้วด้วย
ฮะ เออเออ เฮ้ย
คราวก่อนคือแกเองเหรอ
อ้าว
มีอะไรให้รับใช้ครับ
มีปืนขายไหม
มี จะเอาแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอาลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
ได้
หมด
ครูถามนักเรียนว่านี่พวกเธอลอกกันมาใช่ไหมทำไมคำตอบมันถึงเหมือนกันไปหมดเลยนักเรียนก็ครูให้การบ้านเหมือนกันนี่มันก็ต้องตอบเหมือนกันสิครับครูเออใช่วะทำไมกูคิดเรื่องนี้ไม่ถึงวะ
น้องครับ มาดูวงพี่เล่นเหรอครับ
เปล่ามันนั่งรอพ่อขี้
ระหว่างรอพ่อขี้ ให้ขอได้หนึ่งเพลง
ขออยู่เงียบ
คนตีนเหรอครับ
ๆพี่จะเอาไหมล่ะ
พี่ไม่อยากมีเรื่อง
พี่ไม่อยากแต่ผมอยาก
เฮ้ยนักเลงเหรอฮะอย่านักเลงขอร้อง
ตีแม่ง
มึงตีใคร
ผมมีไม้เหรอ
อย่าอย่ามึงอย่า
ได้ปลาเปล่า
ไม่ได้เลย
แล้วเองใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
หนูใช้กบยาง
ปลามันก็ไม่กินสิเองต้องใช้กบกระโดด กบตัวนี้เป็นกบไทยเรามาจากไม้ทำฉาที่โดนฟ้าผ่าเมื่อเดือนหกให้ action ที่โดดเด้งเหมาะนักกับปลาชะโด
เบ็ดพี่ไม่เห็นมีสายเลย
มันใส่บลูทูธ ฟิดอน
พ่อที่อยากให้ผมเป็นวิศวะแม่ที่อยากให้ผมเป็นหมอผมที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดไงล่ะฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เมื่อคุณเดินออกจากร้านโดยที่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเป็นธรรมชาติเข้าไว้นิ่งเข้าไว้นายไม่ได้ทำอะไรผิด <laughs> ผมก็เคยฮะผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยผมเดินออกไปก็จะเขินๆหน่อยผมที่กำลังจะเล่นมือถือจับมือถือปุ๊บแม่เรียกใช้ปั๊บ ผู้หญิงบอกฉันชอบผู้ชายขาวๆอ่ะนะ ขาวพอหรือยังจ้าน้องสาว เมื่อคุณกำลังนอนเล่นโทรศัพท์แล้วทำร่วงใส่หน้าตัวเองสีหน้าของคุณ มันร่วงมาได้จังไหนนี่ เก็ตมาสองอาทิตย์แล้วอืมแต่งตึงน่ากินจังเลยอ่ะนี่คือกล้วยหลังจากซื้อกลับบ้านมาสองวันอ้าวทำไมมันเน่าเร็วขนาดนี้วะเนี่ยอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตสองอาทิตย์ไม่เน่าพอกูซื้อกลับบ้านสองวันเน่า ประเทศญี่ปุ่นแขวนตุ๊กตาเพื่อไล่ฝนอ่ะฮะพอเข้าใจประเทศไทยแขวนผ้าเพื่อเรียกฝน <laughs> ใช่จริงเลยแขวนผ้าทีไรหรือว่าตากผ้าทีไรฝนมันจะมาทุกทีแม้รวมกระทั่งล้างรถกวาดหน้าบ้านหรือทำอะไรที่มันสะอาดฝนมันก็จะโผล่มาทันทีครับ
โอ้ยบักเก็บาววีบาวเฟะเฟะวาวไปจะไปดู บักเก็บาวเฟะเฟะเฟะ for you
มันไม่ใช่ร้องแบบนั้น มาแกะตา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 กูนี่แหละช่วยกูด้วย ลงเลย ขอบคุณนะ
ผมที่บอกว่าเราควรจะออกไปข้างนอก และพบเจอผู้คนให้มากกว่านี้ ผมทุกครั้งที่มีเวลาว่างเอมได้เวลานอนแซบๆเลยแหละขี้เกียจจังเลยวันนี้ไม่ออกไปแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังพูดว่าจะออกไปหาผู้คนด้านนอกหาประสบการณ์ใหม่ๆแต่นี่เอาเวลามานอนเหรอใช่เพื่อนหาประสบการณ์ใหม่ๆในฝันยังไงล่ะ ครูถามข้อนี้ตอบอะไรนักเรียนสิบห้าครับสิบห้าครูทำเมินพอคนอื่นตอบสิบห้าค่ะอ๋อเก่งมากเลยนักเรียนความรู้สึกของผม แล้วมึงจะถามคนอื่นทำไมมึงทำไมไม่ถามอีนั่นคนเดียวเลยล่ะพอกูตอบถูกไม่บอกว่าถูกนี่มันลำเอียงนี่หว่า
ถ้านักเรียนไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมงั้นครูขอออกจากห้องแล้วนะ คุณครูคะ คุณครูลืมให้การบ้านนะคะ
เอาล่ะนักเรียนครูจะไปทำธุระนะอยู่เงียบๆกันนะในห้องอย่าเสียงดังเดี๋ยวครูกลับมาแป๊บเดียวนักเรียนหลังจากครูเดินออกจากห้องไปห้าวินาที พูดไปเอาไว้ความวุ่นวายในห้องจะเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้นหลังครูออกไป <laughs> ผมที่เหนื่อยจากงานแล้วอยากนอนยุงภายในห้องของผม โอ้ยมึงจะมาไล่ลำอะไรตอนนี้เงียบดิกูจะนอนไม่กูจะลำ
พ่อครูให้การบ้านมาถามว่าบิดามารดาแปลว่าอะไรครับบิดาก็กูนี่แหละแล้วมารดาล่ะครับมารดาก็แม่มึงไง อ่านักเรียนเดี๋ยววันนี้ครูจะถามคำถามที่ให้การบ้านไปเมื่อวานนะในประกิตยืนขึ้นตอบครูสิ ครับครู บิดามารดาแปลว่าอะไรครับนักเรียนบิดาก็กูนี่แหละ ส่วนมารดาก็แม่มึงไง
ใช่ครับตัดผมไหมครับ
ตัด
แล้วอยากตัดทรงอะไร
ขอลองทรงสูงได้ป่ะพ่อ
โอเคไปลุย สูงพอไหมลูก
บางทีมันก็สูงเกินไปนะพ่อ
ครูบอกห้ามนำอาหารมากินในห้องเรียนนะนักเรียนเด็กหน้าห้องโอ้ยหิวมากท้องว่างชิบหายเด็กหลังห้องจัดมาเลยเพื่อนจัดมาเลยขนมสิบห่อเอามาเลยเพื่อนหลังห้องเรียนกูนึกว่าร้านบุฟเฟ่ดีๆนี่เอง